นี่มือนี่ เอ้า กินเลย แซ่บ ตั้งคือกินเลย ปืน อุ้ย ขอโทษ มันก็แม่นอยู่อะ
ไป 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 ตอนนี้กำลังสิไปกินหมูกระทะ อยู่ຊີ້ນດານເອງ. ทางไปก็บ่ได้ธรรมดา มืดหาย ไปเจอกันอยู่พุ้นเลย ไปเจอน้องสาวอยู่พุ้น เขาอัดสามออกมาก็จบ มีแบม ใบเฟิร์น แล้วก็อีเมย อัดสามออกมา แต่กี้ก็อัดสาม ทางไปก็บ่ธรรมดา <laughs> ไปฮอดสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย ไป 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 เลี้ยวซ้าย โอ้ย อย่า เธอนาบ่ต้องมาอยู่ทางนี้เลย ต้องอยู่ลำโพงกลาง เวลารถเขาเลี้ยวมานะ ไปซื่อๆ นี่เลยนี่ นี่ร้านนี้ที่เราจะมากิน ไป บ่เลี้ยวกลับคืน
ตอนนี้ก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไป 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 น้องสาวคนเก่าคนเดิม <laughs> เฮาสิเอาหยัง บ่มีจะบอก เอา เฟิร์น คือน้องแบมแบมเมยเมยเมยรีวิวดูเหมือน <laughs> คือค้าง
แซ่บกินโลด
ได้อยู่ ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะ
ได้อยู่เท่ากับ ได้
<laughs> เนี่ยตอนนี้กำลังเริ่ม จะพาอีกเทื่อหนึ่ง
อุ้ยขอโทษ มันกับแมนอยู่อ่ะ
อุ้ย
ต้องบ่พลาดเดี๋ยวมันเป็นตาจาง ซูมกับซูมไปซูมมา
ซุ่ม
บ้านคุณเรียกว่าอะไรคะ
เหนียวข้าว
บ้านคุณเรียกว่าอะไรคะ
บ้านเราเรียกว่า กระเพาะ เอ้ยแม่นบอก อันอยู่แถวขี้งัว อันเขาปาดออกมาแล้วมันมีขี้งัวอยู่กินแล้วมันนะแม่นบอก
มือต้องต้องแนวกิน นี่มือนี่เอ้า กินเลย แซ่บจะคือกินเลย ปืน
สุดยอด อันนี้ลองดู เห็นมือได้นี่ เอามือเอายังไปดิ
ฮะ
มือกินยัง
ขี้กระเดือน
หมึกแดง
ก็ฝืนแล้ว
โดย
เออยังอ่ะ โอ้ยให้มันโฟกัสกันไหมผู้สาว ผู้สาวงาม
ใช้เสียงเพลงเหรอเด้อ
เออต้องให้มันโฟกัสนะ เหมือนแล้ว วันยองเบอร์ 2
ฟิน
วันยอง
อ้าว ตาเธอกินมานี่นะ กุลสตรี
วันยอง
ເປັນຈັ່ງໃດຕອນກິນແລ້ວ? ອີ່ມ. ເຟີນ ສຳພາດຕອນກິນແລ້ວ.
ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ໜ້າຜູ້ໃດກັນນະ?
ເອົາມາອີກ ກິນໄດ້ນະ.
ຜູ້ລະເທົ່າໃດເກາະ?
559,000.
59 50,000 ເນາະ.
59,000 ກີບ.
59,000 ກີບ.
ຜັກແລ້ວມີອັນເລືອກບໍ່ຫຼາຍເລີຍ.
ແຊບ. ເຮົາຈະພັກ
ແຕ່ວ່າເມື່ອກີ້ເຮົາໄປເລືອກມັນເບິດທຸກອັນ ແລ້ວເຮົາກໍເລືອກບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍເລືອກສັ່ງອັນນີ້ມາ.
ແມ່ນບໍ່? ສຳລັບຄລິບນີ້ ເຮົາກໍຂໍລາບັນຍາກາດແບບນີ້ໄປກ່ອນ. ດຽວຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.
ຄລິບໜ້າເໝີຍຊິໄປລ້ຽງມາແລ້ວຮອດພອດ.
ບໍ່ຍອມມາ.